ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดสุรินทร์ ทางหลังผมคือช้างครับ Elephant. Now am we are here, the Elephant Village, the biggest one in Thailand, at จังหวัดสุรินทร์ In Thai we call ช้าง ช้าง Elephant in English or อีสานช้าง โอ้เยี่ยมเลยครับ ตัวนี้สวยมากเลยครับ โอ้
ที่จากหนังองค์บาก
ตัวนี้เหรอฮะ โอ้ โอ้ ตัวนี้แหละครับ ที่ว่าช้างช้างกูอยู่ไสครับ เรื่ององค์บากครับ โอ้ สุดยอด ดูงามันครับ
โอ้นั่งงานครับ
นั่งได้เหรอครับ
นั่งได้ถ่ายได้ตรงนี้
เพิ่นว่า
นั่งได้
ช้างตัวนี้แหละครับแสดง
นั่งได้ครับ
ผมตัวใหญ่ๆก็นั่งได้เหรอ
ได้ครับ
หนังเรื่ององค์บากครับ
ผมนั่งตรงนี้แต่เขานั่งตรงหลัง
เท่าไหร่ครับพี่
คนละห้าสิบบาท
This elephant, he is the
เดี๋ยวผมนั่ง
<laughs>
แต่ พี่ดูดีๆนะ
he is in the movie
เอาคุณนาย
องค์บาก If you ever seen the movie องค์บาก you will see him. ชื่อหยังอ้าย
ซื้อบัวบานครับ
อ๋อ His name is บัว is บัวบาน
นั่ง
บัวบาน
ผมเพื่อนยังไม่รู้
บัวบาน โอ้ บัวบานครับ His name is บัวบาน
ก็
อันนี้มาจากไหนครับ
ผม
โอ
ทำเว็บ้ไซต์ท่องเที่ยวเที่ยวสะใจครับ ก็เดี๋ยวผมพี่เขาบอกว่าสามารถที่จะ ใกล้ชิดมันได้ครับ
His
ก็
ทำอยู่ไหน
legs.
นะ ผมทำอุ้ย ผมทำเว็บท่องเที่ยวครับ เที่ยวสะใจเดี๋ยวผมจะขี่
ไม่พี่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่สมุทรปราการครับ เดี๋ยวพี่ก็จะให้ผมได้ขี่บนงวงมันได้นะไอ้ตัวบน
พี่จะขี่
ได้ตรงนี้รับประกันได้ครับ
ครับเดี๋ยว
บนงา
บนงานเดี๋ยวคุณไปฝากรบกวนเอาตัวนี้ไปถ่ายมุมนู้นไม่ย้อนแสงผมจะขึ้นนั่งนะ
งานงานทุกวัน
โอ้ใช่มันย้อนแสง
แล้วกดตัวนี้ไปเรื่อยๆนะ
กดเอ่อ
เออเออกดเรียบร้อยแล้ว
โอ้พี่เล็กอะโอเค
เออแล้วคุณก็ไปอยู่มุมนู้นเดี๋ยวมันจะไม่ย้อนแสง
โอเคครับ
แล้วจาพนมเขาขึ้นยังไงพี่
แต่ละฉากยาก
เหรอ
Look at his eye.
ผมสั่น เยื่อจะแตกนี่
เหรอพี่เหรอ
กว่าจะได้แต่ละฉาก ฉากไอ้ภาคภาค
ดูดูกล้องผมด้วยพอดีป่ะ
ภาคสอง จาพนมนอนอยู่บนงาแต่อยู่จุดต้นจะตีลังกา
เหรอ
ตีลังกากระทืบแต่จาพนมให้ทะลุลงจากงาเลย
เหรอ
สามีเราจะได้ทั้งวันนะพี่
โอ้โห
สตันแมนก็สลบไม่รู้กี่คน
เจ้าบัวบานนี่อายุเท่าไหร่ละ
มันไม่ลงไงแต่มันดีดขึ้นแล้วมันฟาดงาฟาดอะไร
อันนี้อายุเท่าไหร่พี่
สามสิบห้าปี
สามสิบห้าปี เป็นเพศ
เพศผู้กับพ่อพันธุ์เลย
ช้างที่มีงวงมีงาก็ต้องพูดดิ คุณตลกเอาขึ้นได้ยังครับพี่
อ่าถึงลง
เอาให้มองกล้องด้วยเดี๋ยวผม มุมไม่ได้ เดี๋ยวของคุณขี่อีกทีนึง
โอ้
คู่กันเลยพี่
ไม่ไม่เดี๋ยวคุณอีกรอบนึงไงขึ้นเลยเหรอ
เด็กลง
แล้วผมนั่งยังไง
นั่ง
เอา
ไม่เป็นไรครับ
แน่ใจพี่นะ
ออกงานใหญ่ๆเยอะ ไปทั่วอาณาจักร
<laughs> โอ้มันแข็งแรงมาก
อ๋อ
กดกดขายไปด้วย โอ้มันแข็งแรงมากเลยครับ
แข็งแรง
ขอให้มันอย่าเอางวงมาสะบัดผมเป็นพอ
ไม่สบายเขารู้งานนะ
โอ้เยี่ยมเลยพี่ ผมครั้งแรกนะครับที่นั่งงาช้างโอ้สุดยอดเลยครับ
ที่นี่ทีเดียวที่นั่งได้
โอ้โหครับแล้ว
ช้างที่นั่งงาได้นี่
งานนี่แข็งแรงมากเลยครับ โอ้
ยากครับมันต้องเสี่ยงอันตราย
บัวบาน ขอบคุณมากบัวบาน
ต้องอะไรทุกอย่าง
คอยรักเจ้าเด้อ จงมีความสุขตลอดไปบ๊ายบายขอให้มีความสุขเด้อ
ติดลงแล้ว
อ่ะลงแล้วก็ได้ครับพี่ไม่เป็นไร
เอ๊ะ
ขอบคุณครับ
กลับได้อะไรได้ตรงนี้เป็นไง
ขอบคุณครับบัวบานขอบคุณเด้อ
เรื่อง
โอ้เจ้าน่ารักมากอืม
ออกงานนี้เลย
คนดีเด้อบ๊ายบาย
ออกงานตลอดตรงนี้งานใหญ่ไปแถวระยองชน
เที่ยวสะใจกับ
พิจิตร
Mr.hotsia ครับ
หนองบัวลำพูนไปอะไรไปหมด
พี่จับให้ผมหน่อยผมผมจะพูดเป็นภาษา พี่จับไว้แค่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อน
โอเค
คุณนั่งมา
นั่งนั่ง
นั่งเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งเลยเดี๋ยวให้ให้ตังค์เขาที่หลังได้ห้าสิบบาทเอง
นั่ง ได้พี่ผมนั่งได้ไหม
นั่งเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ นั่งได้
จ่ายเดี๋ยวจ่ายเขาที่หลังนั่งเลยนั่งเลย
นั่งเลยนั่งก่อนเลย
กูบ้านนั่งหน่อยนะ
เย็นแล้วก็ช้างกลับบ้านกลับอะไร
เข้าไปเลยไหมพี่
เข้ามาเลย วันนี้จะไปพักไหนครับวันนี้
สตึกสตึกครับวันนี้ผมวางแผนพัก
ทำไมไม่มาพักอยู่นี่แล้วก็เดินถ่ายรูปถ่ายอะไรไป
อยากพักสตึกอยาก
โอ้ยแล้วก็ ไปดูแม่น้ำมูลยังไง
โอ้
อยากเห็นชีวิตในเมือง
You should go to Surin
สบาย ชีวิตในเมือง
and do like this.
เออ
ว้าวยกสูง
สบาย
ไม่เคยไปสตึกสตึกโอ้
พอพอแล้วพี่
สูง
พอแล้วครับ
สูงอีกสูงอีก
พอ
พอแล้ว
สูงอีกมันน้อยไป
พอแล้ว พอแล้ว โอ้ very good amazing Thailand
อ่า เอ๊ะ
โอ้ย
กลางคืน
พอพี่ พอแล้ว
เที่ยวสะใจกับ
สบาย
Mr.hotsia ครับเยี่ยมครับ
ไม่ได้ทำอะไรทุกวันกินหญ้า นอนอย่างเดียวไม่ได้ใช้งาน
นี่แหละ
ถ้ามีงานบวชงานอะไร
อืม bye bye บัวบาน bye bye บัวบาน บ๊ายบาย
เยี่ยมเลย น่ารักจริงเลย
ไปลงไปทายอยู่แม่น้ำเนี่ย
อย่างมีเขาเขาอาบน้ำยังมือไปทางไหนไปทางสตึกป่ะ
แม่น้ำสายสายบางที ไม่สตึกมันมันจะเลี้ยวซ้ายใช่ไหมพี่ลงไปประมาณสองโลกว่า
บัวบานบ๊ายบาย
คือเดี๋ยวไปตามถนนแล้วผมตรง
บ๊ายบายบัวบา
เอาเอาจากนี้เส้นดำใช่ไหม
น